เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ raid คนดูนะครับ หรือว่าเรียกแบบว่าให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือวิธีการส่งคนดูไปอีกช่องหนึ่งนะครับ หรือว่าคนดูจากอีกช่องหนึ่งมาช่องเราได้นะครับ แบบส่งคนดูกันไปกันมานะ เวลาเราจะลง stream อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆ ระบบใน Twitch นะครับ วิธีการส่งคนดูนะ โอเค วิธีการเปิดนะครับ การส่งคนดูนะ ให้เราไปที่ปรับแต่งช่องนะครับ เมื่อมาตรงนี้แล้วให้ไปที่ตั้งค่าตรงซ้ายล่างนี้นะครับ กดไปปุ๊บ ไปที่ชุมชนนะ โอเค เมื่อมาหน้าชุมชนให้เราแบบเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นหัวข้อว่าการส่งผู้ชมแบบสดนะครับ ทุกคนจะติ๊กข้างล่างใช่ป่ะ ให้มาติ๊กข้างบนครับ นี่ติ๊กข้างบนปุ๊บให้เรากดบันทึก ก็คือเปลี่ยนจากช่องที่เราต้องเลือกกลายเป็นแบบทุกคนสามารถส่งมาได้เลยทุกช่องนะครับ แบบทุกคนสามารถส่งคนดูมาได้ ไม่ว่าจะติดตามหรือไม่ติดตาม รู้จักไม่รู้จักนะครับ ก็คือส่งมาได้เลยประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการส่งคนดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว แต่ผมไม่ส่งนะ ผมแค่จะทดลองทำให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เมื่อสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะลง stream แล้ว raid คนดูนะครับ ก็ให้เราไปที่ YouTube Studio นะครับนะ โอเค เมื่อเข้ามา YouTube Studio นะครับ ให้เราไปที่การถ่ายทอดสดตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บ ก็จะเห็น live stream ของเรานั่นเองนะ ให้เรากดไปที่ live stream ของเราเลยนะครับ แล้วไปที่หัวข้อปรับแต่งนะครับ การปรับแต่ง เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วเราจะเห็นหัวข้อว่าการส่งผู้ชมนะครับ ให้เรากดเพิ่มตรงนี้เลยนะ เมื่อกดเพิ่มมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ค้นหาวิดีโอจากช่องอื่นนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมหรือว่าชื่อคลิปที่เราอยากจะ raid คนดูไปนะครับ สมมุติว่าเป็น stream Minecraft แล้วกัน ก็จะเห็นว่ามีช่องเยอะแยะเต็มไปหมดที่เกี่ยวกับ Minecraft เลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าคลิปไหนที่เป็นสีจางๆแบบนี้นะครับ ก็คือเราไม่สามารถ raid ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดการ raid คนดูนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็คือเราสามารถ raid ไปได้ โอเค สมมุติผมจะ raid คนนี้ก็กดไปที่คลิปของคนนี้เลยนะครับ ที่ไลฟ์อ่ะไม่ใช่คลิปนะครับ ไปที่ไลฟ์ของคนนี้เลย แต่ผมจะไม่ส่งนะครับ เพราะว่าเป็นการสอนเฉยๆนะ โอเค ก็มีเพียงแค่นี้ครับ วิธีการ raid คนดูของ YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ